นี่ลักษณะการเขียนเราก็ค่อยเพิ่มรายละเอียดไปทีละนิดทีละนิด เมื่อมั่นใจแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยน ถ้ายังไม่ไม่ ยังไม่มั่นใจเราก็พยายามซ้ำรูปเดิมอยู่บ่อยๆหลายๆครั้งเราจะเกิดทักษะและเกิดความชำนาญขึ้นนะครับ ค่อยๆเพิ่มนิดๆนะครับเส้นที่เราจะบ่งบอกมันจะมีอยู่ไม่กี่ที่นะครับอย่างเช่นใต้ตา หรือตรงรอยข้างจมูกอย่างเงี้ย จะทำให้รู้สึกว่ามีอายุเพิ่มขึ้น หรือรอยย่นเราก็ใส่นิดๆเพราะว่าการเขียนภาพ cartoon เนี่ยเราจะตัดทอนให้เส้นเหลือน้อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนไปแต่ละเส้นเนี่ย มันจะ ค่อนข้างจะมี จุดประสงค์แล้วก็มีความหมายทุกๆครั้งที่เขียนเส้นลงไปนะครับ เราจะไม่เขียนเส้นรกมากเกินไป อย่างถ้าหากว่าบุคลิกของบุคคลคนนี้จะมีแว่นใส่ไปด้วยเราก็ต้องเขียนหน้าตาเสร็จก่อนอย่างแว่นเนี่ยเราใส่ทีหลังนะครับ ใส่เข้าไปเลยจะใส่ในรูปทรงอะไรก็แต่แว่น เราใส่ไปทีหลัง อย่าเพิ่งไปใส่ก่อน นะครับเขียนจมูกตาปากให้เสร็จเรียบร้อยแว่นใส่ไปทีหลัง แล้วอยากจะใส่หนวดไปอีก ถ้าลักษณะมีหนวดเนี่ยปากเราเราก็ไม่ต้องเขียนมากอาจจะเขียน รอยบุ๋มตรงใต้ปากล่างนิดหนึ่งก็ได้ อย่างลักษณะการเขียนตัวนี้ เรายังมองไม่ออกว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือจะเป็นเด็กนะครับ นั้นตัวทรงผม จะเป็นตัวที่เปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดนะครับ ลองดูนะครับตอนนี้เราจะให้เป็นเด็กก็ได้ เป็นคนหนุ่มก็ได้หรือเป็นคนแก่ก็ได้ถ้าเป็นคนแก่เราก็คือเพิ่มรายละเอียดของรอยย่นบนใบหน้ารอยย่นก็จะมีอยู่ไม่กี่ที่อย่างที่ผ่านรูป ที่แล้วมานะครับ หรือจากจะให้เป็นหญิงสาว เราก็ เพิ่มความเข้มที่ขอบตาข้างบนนิดนึงอาจจะใส่ขนตาไปอีกหน่อยหนึ่ง เห็นไหมครับ จะรู้สึกว่าเป็นหญิงสาวมากขึ้น ถ้าเป็นหญิงสาวเราก็ปากใหญ่กว้างมากเกินไปเพราะว่าลักษณะผู้หญิงเนี่ยจะปากนิดจมูกหน่อย ทีนี้ก็อยู่ที่ทรงผมนะครับอยู่ทรงผม ทีนี้เราลองเขียนการ์ตูนอย่างอย่างอย่างเบื้องต้นไปแล้วนะครับทีนี้ เราลองกลับย้อนมาที่เดิมนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าที่มาที่ไปของการ์ตูนนั้นจริงๆแล้วการ์ตูนก็คือเขียนมาจากของจริงแต่ว่าเป็นการลด หรือเพิ่มนะครับลดก็คือเราตัดทอนไปอย่างเช่นเรื่องเส้นเนี่ยเราก็จะตัดทอนไปอย่างเช่นภาพหน้าคนเนี่ยถ้าเป็นประเภทนิยายภาพทั่วไป เขาก็ยังคงความเป็นเป็นคนจริงๆอยู่ แต่ว่าเราลดตัดทอน ในเรื่องเอ่อเรื่องราวรายละเอียดแสงเงา ออกไป ยังเหลือแต่เส้นชัดๆนะครับอย่างเช่นเห็นคิ้วเห็นตาเห็นจมูกปากชัดเจนแล้วก็เส้นน้อยลง แต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะการ์ตูนแบบเด็กๆเราก็จะลดลงไปด้วย อย่างเช่นเขียนผ่านไปเมื่อกี้อย่างเช่นหน้าคนเนี่ยเราก็เหลือแค่ อาจจะทรงกลมหรือทรงรีๆสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คาง มันก็ยังเหลือเส้นเดียว เขียนไปหูไป นี้ลักษณะ character ที่เราจะคิดหรือสร้างการ์ตูนขึ้นมาใหม่ เราก็ต้องลองดูนะครับว่าเราจะ จับอะไรเป็นหลัก อย่างเช่นการ์ตูนน่ารักน่ารักเราก็จะยึดสัดส่วนของเด็ก หรือใกล้เคียงของเด็ก นี่เด็กเนี่ยหน้าก็จะสั้นๆป้อมๆ จะไม่ ยาวเหมือนกับหน้าของผู้ใหญ่ ตาก็จะโตๆนิดนึง เพราะลักษณะตาของเด็กนี้ก็จะโตแล้วก็มีความเข้มชัดเจน รายละเอียดเราก็ตัดทอนไป อาจจะเห็นฟันนิดนึงหรือจะอาจจะเห็นลิ้นหน่อยนึงถ้าอาปากกว้างๆนะครับ คิ้วเราก็ไม่ต้องใส่มาก ถ้าหากว่าเป็นเด็ก นี่ลักษณะการ์ตูน นอกจากจะหด แล้วก็สามารถที่จะยืดได้อีกถ้าหากว่าเป็นลักษณะการ์ตูนที่ตลกตลกนิดนึง เราก็อาจจะยืดหน้าลงไป อาจจะยืดออกไปนะครับ แต่อวัยวะทุกอย่างก็ยังมีครบเหมือนเดิมคือมีตา มีจมูกจมูกอาจจะยืดยาวมา หรือลักษณะคน ลักษณะของคนอ้วนนะครับ คนอ้วนก็จะอาจจะยืดได้มัน ลักษณะ กลมๆขึ้น ลักษณะคนอ้วนตาก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยใหญ่มากตาก็จะเล็กลง อาจจะตาหยีๆหน่อยหนึ่ง นี่ลักษณะคนอ้วนก็จะเห็นแก้ม นะครับถ้าหากว่าทรงผมเราเด็กหน้าตาก็จะดูเป็นเด็ก แต่ถ้าหากว่าเราใส่ หวีผมเอาเปลี่ยนสมัยนะครับ ก็จะเริ่มเป็นเด็กโตขึ้น อย่างเช่นลักษณะทรงผมนะครับทรงผมถ้าหากว่าเราเปลี่ยน เปลี่ยนให้ดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูว่าทรงผมผู้ใหญ่เนี่ยเด็กหรือว่าเด็กโตเนี่ย จะมีทรงผมลักษณะแบบไหนนี่พอเราเปลี่ยนทรงผมเห็นไหมครับว่า ทั้งที่หน้าตาเราไม่ได้เปลี่ยนเลย แต่เด็กคนนี้ จะเริ่มมีอายุมากขึ้น หรือถ้าเราต้องการจะให้แก่ในหน้านี้ เราเริ่มแก่โดยการใส่รอยย่นบนใบหน้านิดนึง นะครับ ใส่รอยย่นมีตรงใต้ตานิดนึงอาจจะมีตีนกาหน่อยนึง ลักษณะเด็กคนนี้ก็จะเริ่มเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีอายุมากขึ้น หรือถ้าหากว่าเราลักษณะใส่แว่น ใส่แว่นที่อยู่ใต้ใต้ตาเนี่ย ก็เป็นลักษณะเหมือนคนที่สายตายาวอาจจะมองลอดแว่น การเสริมเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอก หรือถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกได้หลายอย่างทีเดียว ลักษณะยืดแบบนี้ส่วนใหญ่จะเอาไปใช้กับ ลักษณะภาพล้ออาจจะเป็นล้อการเมืองอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะจับบุคลิก ส่วนรวมของบุคคลคนนั้น แต่ก็ไปจับยืดซะให้ดูลักษณะเป็นภาพการ์ตูนล้อเลียน สำหรับการยืดการหดแบบนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะสร้าง character ของตัวละครของเราเองเราสร้างเป็นบุคลิกของเราเองหรืออาจจะจับบุคลิกใครคนใดคนหนึ่งมาเป็นตัวละครของเราก็ได้นะครับ แล้วก็ หัดเพิ่มหัดงด